เป็นของงามบ่ได้เด้อ จับมาแซ่บเลย
หลายปานใดบ่นี่
เพิ่นฮ้องให้ 4,500 แล้วครับ ให้ 4,500 แล้วครับ
เพิ่นสิขายเท่าใดก็
4,500 ของเพิ่นจะขาย
14
14,500
500
นี่ ย่านได้ผู้นั้นบาดเหนียว
หมานแล้วบ่ปะ
โอ้ บ่ทันหมาน
ผู้น้อยครับ หล่อๆ ครับ แดงดีปานหยังพี่น้อง สูงก็สิประมาณ 130 นี่แหละ
แล้ว เออ
อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง เสร็จพ่อพันธุ์แล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นแล้วกันเท่าใดครับ คุยกันเนาะแม่มอมแมม เอา เดี๋ยวสินำไปถามเพิ่นอยู่ ถ้าพี่น้องอยากได้นำ เอาไปใส่ละทง
ขึ้นรถครับ ไปแล้ว
ได้แล้ว หลายปานใดล่ะนี่ 10 ฮอดหมื่นอยู่บ่นี่ หมื่นแค่แลดจักหน่อยครับ เท่าไหร่พ่อสน อนาคตพ่อพันธุ์ รอๆ นี่เท่าไหร่พ่อสน นี่ตัวนี้ พอสิเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ตัวนี้ เปิด ราคาเปิดเนาะ ราคาฮ้อง 16,000 ครับพี่น้อง สีแดงครับ แดงเข้ม สูงสิประมาณ 130 นี่พี่น้อง อายุก็สิประมาณปีน้อยๆ เนาะพ่อสนเนาะ ครับ ไข่ดำ ไข่เสมอพร้อมพี่น้องนี่ ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ 16,000 ครับพี่น้อง ต่อได้จักหน่อยอยู่เนาะพ่อเนาะ ครับ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีตัวเดียวนี่บ่
แม่นบ่ล่ะ สี่ห้าตัว
โอ้ สาย
สายเนื้อ
เนื้อ เอ้า เท่าไหร่ล่ะพ่อ อันตัวนี้
14
14,000 ตัวนี้สูงสิประมาณ 127 28 นี่ละ 14,000 อ๋อ ตัวสีเหลืองๆ 15,000 โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง สูง 130 อาจจะมีบวกอยู่ตัวนี้ แดงๆ นี่เท่าไหร่พ่อ อ้วนๆ นี่เท่าไหร่ตัวนี้ 13,500 เอา สายเนื้อสาม อนาคตพ่อพันธุ์หนึ่ง โอ้ ตัวพุ่นกับแม่น
แม่น
เท่าไหร่พ่อ ตัวอยู่เสา
13
13,000 ตัวนั้นสูงสิประมาณ 127 28 นี่แหละพี่น้อง รอพร้อม ตัวนั้นรอเติบอยู่พี่น้อง
เออ งามอยู่
ครับ ตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์นี่ 16,000 เนาะพ่อเนาะ เอาเบอร์โทรไปนะพ่อสน
084
084
788
788
2341
2341
พ่อสน
พ่อสน กุลคำนี่เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อสน อ่ะ คุยกันครับ พอดีมีพี่น้องเพิ่นมาสอบถามงัวนำพ่อสนครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ ฝากตัวนี้แหละพี่น้อง รอครับ เอาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันพุธครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามกุลคำครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันพุธครับ พบพ้อกันได้ มื้อนี้วันพุธที่ 13 ครับพี่น้อง 13 พฤศจิกายน 2567 ขอกำลังใจนะพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ว่าแถวนี้เขาหลาย เขาถือว่าเกือบเต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าโซนที่ด้านซ้ายผมขึ้นไปทางป่ากุงบางครับ งัวเขาบางเขาหน่อยครับ สถานการณ์เป็นแบบนี้มาหลายนัดแล้วพี่น้อง สนามกุลคำ ก็บ่รู้ว่าเป็นนำช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือเปล่าครับ ก็เลยบางครับ งัวช่วงนี้ เบิ่งโคมใหญ่กันนะพี่น้อง ของไผน้อนี่เนาะ หางลากดินอยู่นี่ ของไผเนาะครับเนาะ โคมใหญ่ๆนี่ พ่อแอดบ่ โอ้ จัดมาโก้แท้พ่อแอดมื้อนี้
พ่อแอด
สามเท่าใดครับ 37 ลูกโตแม่ แม่ทับสมเหรอ บอกพ่อแอดหรือจังใด ท้องว่าง ท้องว่างเนาะครับเนาะ คุยกันท้องว่าง ลูกสามหรือลูกสี่นี่แหละตัวนี้พี่น้อง ลูกสองบ่ มันใหญ่พี่น้อง <laughs> สูง 140 อ่ะ มีบวกอยู่ดอกพี่น้อง สูงใหญ่ครับ โอ้ ลูกใหญ่เป็นแม่นาง แม่นางสูง 120 บวกอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้ อาจจะ 125 ครับแม่นางตัวนี้ แม่นี่ 145 เครื่องดำ ต่อได้บ่พ่อ 37 อ่ะ เบอร์โทรไว้นะครับผม
098
098
703
703
6326
63 ยังเกาะ
26
6326 พ่อแอดเนาะ ทางเจริญศิลป์พู้นละ เอาฝากพี่น้องครับผม ผู้ใดอยากได้งัวโคมใหญ่ๆครับพี่น้อง ลูกตัวแม่อย่างโก้เลยพี่น้อง หางลากดินครับตัวนี้ เอาฝากพี่น้องครับผม สีวับสีแวบอยู่นี่เบิ่งกันนะ ห้อยยงเพิ่นจัดหยังมา โอ้ โคมใหญ่คือกัน นี่ก็ได้พี่น้อง ลูกตัวแม่คือกัน ครับ สูง 145 น่าจะได้อยู่พี่น้อง แม่นี่ ครับ 145 บวก ลูกตัวเมีย แต่ลูกนี่สูงสิ 127 28 อยู่พี่น้อง เครื่องดำ แม่ท้องว่างหรือจังใด
แม่มันแล้ว
แม่กะมัน
สมแล้ว
สมแล้ว มันแล้วจักเดือน
โอ้ย มันบ่ 3 เดือนแล้ว
สมหยังมา สมโตหรือหยัง
สมโต
สมโตเนาะ ลูกต่อไปสิลูกที่ 3 หรือที่ 4 ล่ะห้อยยง ที่ 3 เนาะครับเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
48,500
48,500
แม่น
ต่อได้เนาะ ได้ ประกันตำหนิให้แข้งขา ซี่โครง
แม่น
ครับผม
แม่น
มีคมเดียวบ่
แม่น มาตัวนี้ล่ะ
เบอร์โทรครับผม
088
088
44
44
73644
73644 ห้อยยง ครับ สว่างแดนดิน
มันอยากเบิดเลยดิงัวก็ดิ
ครับ หมายความว่าไงก่อน
โอ้ย มันเบิดเลยเนี่ย มันเดียวงัว มันมีงัวเด้นี่
ไอ้แต่เช้าเต็มบ่หรือจังได
ว้า มีซ้ำ
มีซ้ำนี่ งัวบ่เข้า
งัวบ่เข้า
ครับ งัวบ่หลายปานใดมื้อนี้ ทีมงานใหญ่เฮาไปไสซั่น
โอ้ย เกี่ยวข้าว
โอ้ ยากข้าวยากน้ำ เอ้า
แม่นๆ ครับ ครับ ครับ
แล้วข้าวแล้วน้ำก็จั่งมาลุยต่อ ทางนั้นก็ได้ ขอบคุณหลายๆ ห้อยยง ครับผม อ่ะ ฝากพี่น้องครับ โคมใหญ่คือกัน แม่มานว่าซั่น ห้อยยงว่า เอามาคุยกันเบิ่งรายละเอียดครับพี่น้อง ต่อรองเอา สวัสดีครับ มันหยังคือทรงเหงาหงอยซอยเศร้าแท้ จังใด
ท้องแม่อ้าย
ฮะ
หนูอืดท้องแม่
โอ้โห บ่สำบาย
เป็น ครับ ท้องอืด กินหยังลงไปก็ท้องอืดนี่นะ
เป็นมาหลายมื้อแล้วบ่
แม่น ไปหาหมอมาแล้ว เบิดตั้งเป็นเกือบพัน ยังบ่ดีอยู่ ดีแต่ยามกินยา
ครับ
ของถืกอ้าย ของถืก
โอ้ งัวเลี้ยงบ่หรือเนื้อ
เป็นสายเลี้ยง สายเนื้อก็ปอกกระแป๊กนี่ล่ะ
เนื้อก็ได้ เลี้ยงก็ได้ เอ้า แม่น งบประหยัดครับ งัวไทยพี่น้อง ตัวนั้นแองกัส
ค่ะ แองกัสตัวหนึ่ง แองกัสเอิ้น 8,500
นี่รอดหมื่นมาพี่น้อง เปิดต่อได้บ่ตัวนี้
ได้ค่ะ ได้
แองกัสราคาเบาๆ ครับพี่น้อง 8,500 ตัวแม่เนาะ
ค่ะ ตัวแม่
สูงก็สิประมาณ 120 นี่แหละพี่น้อง อ่ะ งัวไทย แม่นางสีดำ
12 ต่อได้
12,000 ต่อได้ตัวนี้ อ่ะ สูงสิประมาณ 125 26 นี่ละพี่น้อง แม่นางครับ สองตัวนี่ แม่นางน้อย อันนี้แม่นางหรือแยกลูกตัวนี้
แยกแล้ว
แม่แยกลูกเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ 13,500
13,500 อ่ะ สูงก็สิประมาณ 126 นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้
13,500
ตัวนี้ก็ 13,500 แม่แยกลูกเนาะ ตัวนี้ก็ได้ ประมาณ 127 ครับ ความสูงเพิ่น ตัวนี้ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
อีเล่ค่ะ สองเล่พุ่นเลย
สายขุนครับ ขุนก็ได้ เลี้ยงก็ได้ครับ สูง 130 บวกครับ
13,500
แม่นางหรือแยกลูกเนาะตัวนี้เนาะ
มันเป็นแม่นางเลยค่ะ
แม่นางเนาะ สิบเท่าไหร่ก่อ
13,500
13,500 ตัวนี้ก็สิแยกลูกเนาะ
แยกลูกตัวนี้ 18
ครับ
เอิ้นว่า
18,000 สูงสิประมาณ 135 ครับตัวนี้
ค่ะ มันเป็นงัวบ่ยากคักปานใดมื้อนี้
ครับ 135 บวก เอ้า
แต่ผู้ขายก็ยังบ่มั่นขายเนาะ มันเป็นกระป๋องกระแปงซื้องัวมื้อนี้
ครับผม อ่ะ เบอร์โทรไว้นะครับผม
082
082
862
862
6132
6132 ขอบคุณครับ ใจแน่นฟาร์ม
ค่ะ
ครับผม
ผู้ใดอยากขายก็โทรเบอร์นี้เด้อค่ะ เด้อ ติดต่อได้
อยากซื้ออยากขายก็โทรมาเนาะ
แม่น
ครับผม
แลกเปลี่ยนกันได้
สวงเซาเด้อครับเด้อ บ่สำบายก็ได้ ครับผม พักผ่อนแหน่ ลุยเวียกลุยงานหลาย กินข้าวกินปลาบ่ตรงเวลาหลาย แม่น มันสั้นละ แม่น ครับ
ลำไส้โป่ง
ครับ
ตายตายตาย
เอา
พักผ่อนเหล้าหัวยา
พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อน
ไปให้โชคดี
ครับผม คือกันครับ สวงเซาครับผม
ดีค่ะ
บ้านโคกศรีเขาเจ้าโทรมา
เบิ่งห้อยสุบรรณ บ้านใดเกาะ มักน้ำ
โคกศรีสุพรรณเพิ่นบอกว่าอันคันมีงัวเล่อันนั้นถ่ายให้เบิ่งอีกแน่งัวแดง
โอ้ สกล ครับ
งัวแดงตัวนั้นนะค่ะ มันขายแล้ว
บัดหาคนอยากได้ไปขุนบ่
จ้า เพิ่นอยากได้ไปขุน
ฮะ สะเล่ครับ ตันๆ
ค่ะ
สูงสิประมาณ 126 27 นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ตันๆ ครับพี่น้อง ลำตัวยาวอลาด 22,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า พอดีมีพี่น้องมาคุยกับเพิ่น ให้เพิ่นคุยกัน ห้อยกึ้งได้หยังมา
ผมงัวนี่ครับ
ฮะ
นี่นี่นี่
นี่บ่ แม่นางบ่ งัวงามตัวนี้ ท้องติดด่างจักหน่อยครับพี่น้อง แม่นางทับสมไป
ยัง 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 ยัง
ปอดออยซอย ครับ สูง 140 บวกครับ เครื่องดำ เท่าไหร่ครับ แดงๆ นี่
อยากได้ 20 ครับ
20,000
ครับ
เปิดเนาะ
ครับ
ต่อได้อยู่
ต่อได้
ครับ งัวงามครับ 21 เล็บงามครับตัวนี้ สีแดงดี เอาตัวนี้กับแม่นบ่
แม่น
แม่นางคือกันบ่นี่
แม่นาง
สูงดีครับ แดงดี เครื่องดำ แต่ว่าอยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้อง 140 คือกัน ความสูงเครื่องดำ อ่ะ เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับ
สองตัวนี้ออก 40,000
20 คือกันบ่นี่ก็ได้ ราคาส่ำกัน ยกแยกก็ได้เนาะครับเนาะ
แยกได้
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
085
085
754
754
9091
9091 ห้อย
กิ่งเซกา
ห้อยกิ่งเซกาครับผม สองแม่นางเนาะมื้อนี้เนาะ เอาขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยกิ่ง ฝากพี่น้องครับผม ครับ เอาไปแล้วบ่พี่น้อง
ไปแล้วค่ะ
มาถามเบิ่งแล้วก็ไป อ่ะ เท่าใดก็ครับ เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 22,000 ค่ะ
22,000 เนาะ เอาไปขุนต่อครับพี่น้อง
ค่ะ
ตอนนี้ก็อ้วนระดับหนึ่งแล้วพี่น้อง 22,000 ต่อได้บ่
ต่อได้ค่ะ
คุยได้อยู่
ต่อได้ค่ะ
ครับ
อันนั้นเด้อค่ะ เพิ่นได้ บ่ทันได้ อันนั้นเพิ่นหัวแต่ได้ปี น้องเพิ่นกำลังจะคลอด
อายุเขาก็ได้ปีเดียว
จ้า
ครับผม
น้องกำลังสิออกเดือนหน้า
ครับ มีตัวเดียวบ่มื้อนี้เรื่องใด
แม่น เบิดนี่ค่ะ
อ่ะ ทั้งนี้
ตัวนี้ 9,000 บาท
รอดหมื่น
ค่ะ
ผู้น้อยครับ โครงสร้างดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าตกน้ำเลี้ยงครับ
แม่นค่ะ
สูงสิ 127 28 พุ้นล่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยงครับ งัวผู้น้อย ทั้งนี้ก็แม่น หมากกระต้นนี่ เท่าใดครับ หมากกระต้นนั่น
หมากกระต้นนี่
สีจำปานี่
9,500
9,500 รอดหมื่น
ค่ะ
โตต่อมานี่
นี่ 8,000 บาท
8,000
ตัวนี้ 7,500
7,500
ค่ะ
โอ้ มีแต่งัวผู้ราคาเบาๆ ครับพี่น้อง หาใช้การใช้งาน เอ้า
แม่นค่ะ
ครับ ราคานี่ เบอร์โทร 093
ค่ะ 107
107
9524
9524
ค่ะ
หอยสุบรรณเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม แล้วเราบอกเกี่ยวข้าว
ยังค่ะ
ยังอยู่ ข้าวหลาย
สามท่งค่ะ
ข้าวหลาย เฮ็ดนาหลาย รวยแล้วครับ ราคาดีปีนี้ข้าว
รวยรวย
ครับ <laughs> คมลูกโต แม่
เอามาขายงัวก็ได้
ลูกตัวเมีย
ของเจ้าบ่ห้อย
ครับผม
หลายเท่าไหร่ล่ะครับ เปิดเท่าไหร่
21,000
เปิด 21 21,000 ครับพี่น้อง ได้ลูกตัวแม่เด้อนี่ โอ้ย อีหล่าน้อยนี่แขนดีปานนี้พี่น้อง <laughs> มันกระโตนใหญ่อีกแล้วนี่พี่น้อง เครื่องดำ แม่สีจำปาครับ ทรงลูกแดง สูง 130 บวกครับแม่ แม่ท้องว่างเนาะ ห้อยทุ่งเนาะ
ครับผม
น่าจะลูกแรกครับพี่น้อง ตัวนี้
8,500
คิดว่าน่าจะเป็นลูกแรกครับตัวนี้ ลูกตัวแม่
ตัวนี้ลูกแรก
ครับ ตัวนี้อันเท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ครับ ฮะ 18,500 ลูกตัวแม่คือกัน
ตัวเมีย
ลูกเป็น
สวยๆ ชาโลเล่
เล่เนาะ ไทยเล่
ลูกให้คนส้มด้วย
แม่ขาวลูกแดง ให้ลูกตัวแม่ครับ ออกจากบ้านมาแต่เด็กครับ เป็นอยากนอน
ออกจากบ้านมาตี 2
ส่งลูกดีคือกันครับพี่น้องตัวนี้ ส่งลูกหนาลูกแดงคือกัน
ราคาถูก
ครับ แม่นี่ก็สูงอยู่ 130 นี่ละ เอ้า บวกลบครับ หมื่นเท่าใดก่อนเดี๋ยวนี้ 18,000
8,500
18,500 ต่อได้บ่
ต่อได้นิดหน่อย
อ่ะ คุยกันได้อยู่จักหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะ ห้อยทุ่ง
086
086
226
226
4301
4301 ห้อยทุ่ง ไอ้เซกาบ่ฮึ ไปใส่ฮึ หรือพรเจริญ
บึงกาฬ บึงกาฬ
บึงกาฬเนาะครับเนาะ
ศรีวิไล
ศรีวิไลครับพี่น้อง สองโคมครับ เอาจำๆ ครับ งัวเลี้ยง โคมลูกตัวแม่ทั้งสองครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม
มันถือเอาเลย
โอ้ย มันหมู่เจ้าเลี้ยงงัวจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
งัวลูกแรก
ปล่อยมันโพดเว้ย
เฟืองมื้อละกำก็ได้กินบ่ผู้นี่
บ่ได้กินดอก บ่แรกก็บ่มี
ก็ได้ มันได้นั่งแล้วมันบ่ได้ลุกง่ายนะ เล่นไฮโลเล่นไพ่
เจ้าของเก่าเพิ่นเล่นไพ่เล่นไฮโลซั่น
บ่ คนมัน
ผัวเล่นไฮโล เมียเล่นไพ่
ปล่อยมันสุดโพดเว้ย
10,000 กับ 500 ว่าซั่น
โอ้ มาแล้วเสีย 4,000
4,000 บ่เสียแม่นเมีย
แต่ว่าเว้าพื้นโครงสร้างนี่ มันก็ถือว่าบ่แม่นบ่น้อยครับ มาแล้ว
ไป ไป ไป
บ่ บ่ได้ขายดอก ไป ไป เอาไป
หญ้ามื้อละหอบก็บ่ได้กินพี่น้อง ส่ำนี้
บ่ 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 แม่นสิแพง
10,000 กับ 500 ลูกโตผู้ โอ้ย ย่างก็สิล้มพี่น้องเอ้ย
ย่างก็สิล้มเนาะ บ่ล้มดอก
เบิ่งโซนป่าม่วงอีกกันนะพี่น้อง ห้อย เห็นห้อยชัยมงคลเพิ่นได้สายขุนสายหยังมาบ่นอมื้อนี้เนาะ ได้หยังมาบ่ สวัสดีครับ สายขุนบ่ หรือจั่งใด
นี่สายขุน
นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ตัวนี้
ใช่ครับ
ขุน
แม่นปัญญาภาพ
อ่ะ ชาโลเล่ สูงฮอด 140 บ่
โอ้ย น่าจะฮอดอยู่ครับ บ่ฮอดก็สิประมาณ 138 บ่ขาด
ครับ ยาวอาลาดพี่น้อง อายุได้หลายปานใดล่ะ อันพ่อนี่
ก็ 3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่า
คน 50 แล้ว
หางดีครับ
โอ้ ธรรมชาติเด้ครับ
เลี้ยงกินหญ้ากินหยังธรรมดานี่เนาะ ครับ โอ้ ไข่เสมอพร้อมพี่น้องตัวนี้
เลี้ยงดี
เปิดเท่าไหร่
เปิด 27 ครับ
27,000 ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
อ่ะ คุณก็ได้ครับ
หลักพัน
คุณก็ได้เอาเข้าไปไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้ครับพี่น้อง เพิ่ง 3 ปีจักหน่อย
3 ปีเศษๆ อยู่
ครับ
โอ้ ธรรมชาติเห็บยังกากซากอยู่
ครับ มีอีกบ่ เบิดแล้วบ่
มีแต่ตัวนี้ครับ
แม่นางเนาะ เอาสายขาวครับพี่น้อง
ขาวลำพูนตัวนี้เขาเอิ้นติดเล่หน่อยหนึ่ง
ครับ ว่า โอ้ งามครับพี่น้อง ตัวนี้ผิวพรรณ
งัวธรรมชาติหนา กันซื้อเพิ่นอยู่นี่นะ
ครับ
มีแต่เห็บ
สูงสิประมาณ 130 ครับตัวนี้
130 ได้อยู่
ครับ อาจจะมีบวกอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นยืนง่อยพ้นอยู่จังหน่อย แม่นางเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ งัวขาวผู้ใดมักงัวขาวเท่าใดอันงัวขาวเฮาตัวนี้
ผมเอิ้น
15,000 เนาะ แม่นางครับพี่น้อง
เป็นเนื้อก็ได้
ครับ ติดเล่พี่น้อง เพราะว่าพี่น้องผู้ลางคนสิว่า
เป็นเล่
หางครับ หางดอกหางหยัง แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ของเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นนั่น
เล่มัน
ครับ เป็นพ่อหรือแม่บ่รู้ครับ ที่เป็นชาโลเล่เนาะ ครับ ผสมกับเล่มันมา ออกมาก็เป็นหางสีขาวๆ แดงๆ 15,000 เนาะ
ครับ
ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีตำหนิ
แข้งขาครับผม อ่ะ เบอร์โทรให้ใช้
090
090
3571
3571
962
962
ครับ
ฮ้อยชัยมงคลบ้านม่วง ครับผม แล้วล่ะบ่ ข้าวน้ำ
แล้วแล้วครับ
เรียบร้อย เอา แล้วแล้วปีนี้
เป็นอาทิตย์กว่าแล้ว
หมานบ่ปีนี้ ข้าว
ได้ 80 กว่าสอบ
ครับ เทียบกับปีกายนี่
หน้า 7 ไร่นึงไหม
เทียบกับปีกายเป็นจั่งใด
ได้ตื่ม 11 สอบ
โอ้ ดีกว่าปีกายนี่ ฟ้าฝนมันดีเนาะ ปีนี้ก็ได้ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ฮ้อยชัย อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม สองแบบสองสไตล์ครับ อันนี้แม่นางครับ อันนี้ชาโลเล่ครับ สายขุนสายเนื้อ หมาน หมาน หมาน
บ่หมานปานใดครับ
ได้กำไร 5,000 หนึ่ง บ่หมานปานใด หลายปานใดล่ะผู้ใหญ่ฮ้อย
50,000 กว่าครับ
50,000 กว่าเท่าใด
54,000 ครับ
ครับ โอ้ ได้กำไร 4,000 หนึ่งซั่น ซื้อมา 50,000
โอ้ย บ่ได้ปานนั้นกับบุญแล้วครับ
<laughs> ผู้ใหญ่ครับ แล้วเวียดพี่น้อง ทีที สูงสิประมาณ 150 อยู่พี่น้อง 145 บ่ขาดดอก ผู้ใหญ่ๆ อ้วนๆ ครับ 54,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า แล้วเวียดอีกตัวนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็เวียดก็ลุยหนักครับพี่น้อง โดยเฉพาะควายนี่แหละ รู้สึกว่าสิจัดหนักจัดเต็มเป็นพิเศษครับช่วงนี้ ทั้งพุ่นแล้วล่ะตัวนั้นสีสเปรย์แล้วครับ สเปรย์สีแดงๆ เจ้านี่ เสร็จแล้วเวียดอีก เท่าไหร่ 22 22,000 มันหยังดอก ซื้อมา 19 หนึ่ง <laughs> หมานหมาน
พอแล้ว
ควายผู้ครับตัวนี้ก็ได้ สูงก็สิประมาณ
ขึ้นรถเลย ขึ้นรถแล้วก็เบิดไกล
130 บวกครับตัวนี้ ถนนทุกสายครับ พูดห้อย ห้อยแซกครับ จูงไปแล้วทั้งพุ่นก็ได้ 22,000 ครับตัวนี้ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง ห้อยเวียดครับ ลุย เจ้านี่รู้สึกว่าสิลุยควายเป็นพิเศษครับ เท่าใดละห้อยหมาน
39 ครับ
39 โอ้ ได้ราคาดีตัวนี้
อ้วนดิ
จังหวะ เดี๋ยวเบิ่งคือโตบ่ใหญ่ปานใดครับ แม่นบ่ 39,000 ครับ ควายผู้ บ่แม่นอย่างใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าได้อ้วนได้ตั้นครับพี่น้อง เอ้า สถานการณ์ช่วงนี้ก็ เวียดก็รู้สึกว่าสนามนี้สิเน้น ควายครับ ควายเป็นหลักเลยครับ ซื้อหลาย เพราะว่าควายอ้วนหลายครับ แต่ว่างัวอ้วนบ่ค่อยมีครับ อาจจะเป็นนำงัวบ่ค่อยอ้วนพร้อม เวียดก็เลยบ่ค่อยซื้อครับพี่น้อง สนามนี้ เอ้า ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ทุกวันพุธครับ มาพบมาพ้อกันได้ สนาม กุดเรือคำครับพี่น้อง ทุกวันพุธ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ